ครับก็ สวัสดีลูกเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเป็นการนำเสนอโครงงานเรื่องเครื่องอัดฟางจากถังเหล็กนะครับ นักเรียนชั้นม.6/2 นะครับผม เชิญเลยครับผม
สวัสดีครับพวกเรา กลุ่มที่หนึ่งครับมีสมาชิกดังนี้ครับ1นายจิรวัฒน์หอมกุล2นางสาวคนึงหาคสา3นางสาวชฎาพรเมฆสูงและ4นางสาวชลธิชาเมืองจันทร์เลขที่19ครับ บทที่1นะครับบทนำความเป็นมา เนื่องจากในประเทศไทยมี การทำการเกษตรเป็นส่วนใหญ่ มี เวลา จึงทำการเผาหรือบางที่ต้องการนำไปเก็บในพื้นที่ เพื่อไม่ โดนหมอกหรือฝนแต่พื้นที่อาจไม่อำนวยจึงทำให้มีการคิดค้นเครื่องอัดฟางออกมาเพื่อให้ฟางมีขนาดเล็กลงและ เล็กลงเพื่อสะดวกต่อการเก็บ และการนำไปใช้งานเช่น นำมาปู หน้าดินก่อนปลูกผักหรือจะนำไปเป็นอาหารสัตว์ในฟาร์มเช่นวัวควาย ที่เราสน
พยายามปิดสัญญาณอื่นด้วยนะครับ
สมมติฐานสมมติฐาน
ไม่ได้ยินเลยครับ
สมมุติฐานการศึกษา เอา
ต่อครับ
สมมุติฐานการศึกษาได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ
เครื่องอัดฟางสามารถใช้งานได้จริง แปร ตัวแปรต้น เครื่องอัดฟาง ตัวแปรตาม การอัดแน่นของฟาง และตัวแปรควบคุม ปริมาณฟางครับ ขอบเขตการศึกษา บ้านโคกสะอาด ตำบลบ้านแก้ง อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิครับ วัตถุประสงค์ เพื่อจัดทำเครื่องอัดฟาง ประโยชน์ ช่วยลดปัญหาจากพื้นที่เกษตร สามารถวางจำหน่ายได้และช่วยสร้างรายได้ สามารถนำไปตกแต่งสถานที่เพื่อเพิ่มความสวยงามได้ สามารถนำไปเป็นอาหารวัวหรือควายแทนหญ้าได้
เครื่องอัดฟางเนี่ยนะสามารถจะเป็นอาหาร
ไม่หมายถึงก้อนฟางครับที่อัดออกมาครับ
<laughs> ต่อครับ
บทที่สอง เอกสารและงานวิจัย ในการวิจัยครั้งนี้ ผู้วิจัยต้องศึกษาเอกสารและการวิจัยที่เกี่ยวข้อง และได้นำเสนอตามหัวข้อต่อไปนี้ 2.1 ทฤษฎีเกี่ยวกับเครื่องอัดฟาง 2.2 งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ทฤษฎีเกี่ยวข้อง คณะผู้จัดทำจึงได้จัดเครื่องอัดฟางอเนกประสงค์ เพื่อลดพื้นที่จัดเก็บและลดแรงงานในการลดต้นทุน และสามารถอัดฟางได้ตามขนาด และนำไปขายทฤษฎี 3 ทฤษฎี เช่น ทฤษฎีฟางข้าว ทฤษฎีเกี่ยวกับการเชื่อม และทฤษฎีเกี่ยวกับถังเหล็ก เป็นต้น กับการทำงานเครื่องอัดฟางอเนกประสงค์ และอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง และจากการประเมินด้านคุณลักษณะ และได้ผลสรุปว่าโครงการอยู่ในระดับเกณฑ์ข้อเสนอแนะสำหรับโครงการเครื่องอัดฟางอเนกประสงค์ สามารถอัดฟางตามที่กำหนดทุกขนาด
งานวิจัย ได้ดำเนินการสำเร็จเกี่ยวกับการใช้เครื่องอัดฟางแบบต่าง ๆ ที่มีในประเทศ พบว่าเครื่องอัดฟางที่เกษตรใช้งานอยู่มีสองชนิด คือ แบบทำงานอยู่กับที่ และแบบทำงานอัตโนมัติ แบบทำงานที่อยู่กับที่ต้องอาศัยแรงงานในการ <coughs> ขออภัยค่ะ ข้อข้าวและมะยาง จึงต้องใช้แรงงานจำนวนมากในการปฏิบัติงาน แต่มีข้อดีคือมีราคาถูก การซ่อมแซมบำรุงรักษาทำได้ง่าย และสามารถผลิตได้เองในประเทศ สำหรับเครื่องแบบทำงานอัตโนมัติ เป็นเครื่องที่ใช้กับรถแทรกเตอร์ มีระบบเกี่ยวรวบรวมฟางข้าวในแปลง ระบบและระบบมัดฟาง ซึ่งสามารถทำงานได้โดยอัตโนมัติ จึงสามารถใช้ผู้ปฏิบัติงานเพียงคนเดียวได้ แต่มีข้อเสียคือ เครื่องมีราคาแพง การซ่อมแซมบำรุงรักษาทำได้ยาก และเครื่องส่วนใหญ่เป็นเครื่องมือสองที่นำเข้าจากต่างประเทศ จากการทดสอบเครื่องทั้งสองชนิดพบว่าเครื่องอัดฟางแบบทำงานอยู่กับที่มีอัตราการทำงานประมาณ 30-50 ก้อนชั่วโมง ในขณะที่ เครื่องแบบทำงานอัตโนมัติมีอัตราการทำงานประมาณ 100-150 ก้อนต่อชั่วโมง สำหรับต้นทุนการผลิตฟางแท่งอัดก้อนเมื่อไม่คิดคำนวณต้นทุนของราคาเครื่อง พบว่าเครื่องอัดฟางแบบทำงานอยู่กับที่มีต้นทุนการผลิตฟางแท่งอัดก้อนที่แพงกว่าเนื่องจากการต้องใช้แรงงานในการปฏิบัติงาน โดยเฉพาะในการส่วนของการป้อนฟางข้าวมากจึงทำได้การพัฒนาเครื่องอัดฟางแบบทำงานอยู่กับที่ ซึ่งเป็นเครื่องที่ผลิตในประเทศ ให้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างยิ่งขึ้น โดยดำเนินการผลิตในส่วนของระบบป้อนฟางเพื่อลดแรงงานและค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติงานของเครื่องชนิดนี้ลง
บทที่3วิธีดำเนินงาน ในการศึกษาครั้งนี้ผู้ศึกษาได้ทำการศึกษาเครื่องอัดฟาง ซึ่งมีวิธีการดังนี้ 3.1 วัสดุอุปกรณ์ 1. ถังน้ำขนาดถัง 30 ลิตร 2. บานพับ 3 น็อต
ต่อเลยครับ
4 ล็อก 5 เชือกไนลอน 6 เหล็กกล่อง 7 เครื่องตัดเหล็ก 8 สว่านเจาะเหล็ก 9 ตู้เชือก ที่การทำเครื่องอัดฟางถังขนาด 30 ลิตร ตัดฝาถังและก้นถังเหล็กออก ตัดกล่องตัดเป็นท่อตามต้องการ เชื่อมต่อกันเป็นคันโยก เจาะด้านข้างของถัง ได้เป็นแนวยาวเพื่อทำเชือกเข้าไป เชือกกับ เชือกตัดเหล็กแผ่นเป็นวงกลม ใส่ใบพัดเปิดปิดตัวถัง ใส่ที่ล็อกตรงฝาเปิดฝาออก ทำฐานไว้สำหรับกดหรือยัดฟางประกอบทุกชิ้นส่วนแล้วนำทดลอง 3.2 วิธีการทดลองทำเชือกเป็น4เส้นนำใส่ลงในถังเป็น4ทิศ นำฟางใส่ลงทีละน้อยจนกว่าจะเต็มถัง บีบอัดลงไปเรื่อยๆจนกว่าฟางจะเต็มถัง เปิดฝาถังเพื่อก้อนฟางออกถังผูกเชือกเพื่อป้องกันก้อนฟางแตก 3.3 ขั้นตอนการดำเนินงาน 3.3.1 คิดหัวข้อโครงงานเพื่อนำเสนอครูที่ปรึกษาโครงงาน 3.3.2 ศึกษาและค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องที่สนใจ คือเรื่องทำเครื่องอัดฟางจากถังขนาด 30 ลิตร ว่ามีเนื้อหามากน้อยเพียงใดและต้องศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมจากเว็บไซต์ต่างๆ และเก็บข้อมูลเพื่อไว้ทำเนื้อหาต่อไป 3.33 ศึกษาการสร้างเครื่องอัดฟางจากถังขนาด 30 ลิตร ที่สร้างจากเว็บไซต์จากเอกสารที่ครูประจำวิชากำหนด และจากเว็บไซต์ต่างๆ ที่นำเสนอเทคนิควิธีการทำเครื่องอัดฟาง 3.3.4 จัดทำโครงร่างโครงงานเครื่องอัดฟางด้วยถังขนาด 30 ลิตร เพื่อนำเสนอครูที่ปรึกษาผ่านเว็บบล็อกของตัวเอง โดยได้นำไฟล์ข้อมูลไปที่เว็บไซต์
จบยังลูก
ที่หนึ่งขอ
เพื่อนจบแล้วครับกลุ่มไหนจะถามบ้างเชิญครับ
กลุ่มสามค่ะ
กลุ่ม3ครับเชิญครับ
งบประมาณในการใช้ค่ะ
งบประมาณในการใช้ลูก
ก็เยอะอยู่เหมือนกันค่ะก็ไม่เยอะเท่าไหร่ส่วนมากจะได้ซื้อแค่ แบบบานประตูแล้วก็เป็นที่ล็อก อะไรแบบนี้ค่ะ
ประมาณกี่บาทลูกประมาณการ
ข้อเสียค่ะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ
ประมาณ 200กว่าบาท
อ๋อ200กว่าบาทโอเค อ่ะ
ครูคะกลุ่มสามข้อเสียค่ะ
ข้อเสีย กลุ่ม3ครับข้อเสียครับ
อ๋อได้ยินไหมครับ
เชิญครับ
ข้อเสียคือ หมาเห่า
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ข้อเสียคือ ข้อเสียนะครับคือการ ไม่แต่ ตลาด
ไม่ได้ยินครับไม่ได้ยินอ่ะ เพื่อนๆ3คนช่วยหน่อยข้อเสีย
นะครับเพราะว่า ประสิทธิภาพไม่เต็มที่เท่าไหร่ครับ
อีกรอบที่โดนไม่ได้ยินครับ ระหว่างที่รอคำตอบจากโดนพิมพ์เข้ามาในช่องแชทของกลุ่มนะฮะช่องแชทมันจะอยู่ตรง มันจะมีช่องให้พิมพ์นะฮะคำตอบออกมา หรือเพื่อน3คนจะตอบแทนก็ได้นะครับ ข้ามไปคำถามอื่นครับคำถามถัดไปครับ
กลุ่มสี่ค่ะ
กลุ่ม 4กลุ่ม4เชิญครับ
กลุ่มสามค่ะ
ประโยชน์ของเครื่องอัดฟางคืออะไรมีอะไรบ้างคะ
ประโยชน์เครื่องอัดฟาง สมาชิกคนไหนจะตอบครับเชิญครับ ประโยชน์เครื่องอัดฟาง หาสไลด์ก่อน น่าจะมีอยู่นะ
ประโยชน์ของเครื่องอัดฟางคือทำให้ฟางมีขนาดเล็กลงและสามารถจัดเก็บได้ง่าย
โอเคครับคำถามถัดไปครับ
และช่วยลด
กลุ่มสามค่ะ
พื้นที่เก็บในการเกษตรค่ะ
โอเค กลุ่ม3ครับเชิญครับ
กลุ่มสามค่ะ อุปสรรคในการทำงานค่ะ
อุปสรรคในการทำงานมีไหมลูก
อุปสรรคนะคะคือการ ต้องระวังการเชื่อมเหล็กค่ะ
อ๋อต้องมีการเชื่อมเหล็กด้วย
และการใช้ต่างๆค่ะ
โอเคครับ คำถามกลุ่มถัดมาครับกลุ่ม2กลุ่ม5กลุ่ม4รอคำถามอยู่ครับ กลุ่ม4กลุ่ม2กลุ่ม5ยังไงเอ่ย โดนตอบข้อเสียหน่อย ข้อเสียยังไม่มาในช่องแชทตอบอีกรอบเผื่อได้ยินครับ หรือสมาชิกก็ได้ครับ ระหว่างรอคำถาม มีไหมครับ ระหว่างรอนะฮะ ระหว่างรอนี่รู้สึกว่าหน้านี้นะหน้านี้หน้า 3.3 เนี่ยครูให้ตัดทิ้งไปแล้วนะ หน้า 3.3 เนี่ยนะ ฝากทั้ง4คนด้วยนะครับตัวนี้ไม่ต้องเอาแล้วนะครับนะ ครูน่าจะให้เอาออกแล้วนะหน้านี้นะเอาออกไปเลยนะครับโอเค เพื่อนโดนตอบมาแล้วนะครับ ข้อเสียของเครื่องอัดฟางก็คือก้อนฟางอาจจะเล็กเกินนะครับอาจทำให้การอัดช้า นะครับ เพราะใช้แรงคนนะครับโอเคนี่ข้อเสียนะครับเราไม่ใช้แรงเครื่องเราใช้แรงคนในการอัดนะครับผมโอเค ผ่านไป คำถามถัดไปครับ กลุ่ม4 กลุ่ม4เชิญครับ
ครับกลุ่มสี่ครับ เครื่องอัดฟางสามารถนำมาอัดอย่างอื่นนอกจากฟางได้หรือเปล่าครับ
เครื่องอัดฟางอัดอย่างอื่นได้ไหม
ได้ค่ะ
เช่นอะไรลูกยกตัวอย่างหน่อย
เช่น เช่นนะคะใบอ้อยค่ะ
ใบอ้อย
หรือ เศษไม้ที่แบบว่า มันจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ
ใบไม้ได้ไหมลูก ใบไม้แห้ง
น่าจะได้
ได้ค่ะ
น่าจะได้ใช่ไหมน่าจะได้เราต้องทดสอบแล้วล่ะ
ถ้าเป็นใบไม้แห้งน่าจะอัดได้ยากครับเพราะว่ามันกรอบครับ
มันกรอบ
ใช่ค่ะแล้วก็อย่างหนึ่ง มันใบเล็กค่ะ
อ๋อมันไม่ประสานกันเป็นก้อนว่างั้นเถอะ
ค่ะ
ค่ะ
โอเค คำถามถัดไปครับ4 2 5กลุ่ม4กลุ่ม2กลุ่ม5ครับ มีไหมครับ ระหว่างรอคำถาม
ครับกลุ่มสี่ครับกลุ่มสี่ครับ
กลุ่ม 4ครับเชิญครับ
ต้องใช้ฟางปริมาณเท่าใดถึงจะอัดได้เป็นหนึ่งก้อนครับ
1ก้อน ดีดีดี1ก้อนเนี่ยคิดว่าเครื่องอัดเราเนี่ย1ก้อนเนี่ยใช้ฟางเยอะไหม
ก็คงต้องใช้ให้พอดีกับ
ถ้าหนึ่งก้อนนะครับ คิดว่าน่าจะหนึ่งกระสอบ เนื่องจากว่าถังมีขนาดเล็กนะครับเพราะว่าไม่ได้ทำเครื่องอัดใหญ่ครับ
ประมาณ1กระสอบใช่ไหม กระสอบปุ๋ยเรานี่ใช่ไหม
สอบ
ประมาณ1กระสอบปุ๋ย
ครับ
โอเคประมาณนี้1กระสอบปุ๋ยก็จะได้ประมาณ1ก้อนของเครื่องอัดของพวกเราใช้ถังเล็กโอเค คำถามถัดไปครับกลุ่ม2กลุ่ม5ว่ายังไง
อุ้มหาค่ะ
กลุ่ม5เชิญครับ
คิดยังไงถึง ทำโครงงานเครื่องอัดฟางค่ะ
สาเหตุที่ทำโครงงานเครื่องอัดฟางครับเชิญครับ
เพราะเกิดการเผาไหม้ครับ
เกิดการเผาไหม้หมายถึงยังไงลูก
ชาวนาส่วนใหญ่หลังจากทำเกี่ยวข้าวเสร็จ
เพราะชาวนาที่ไม่ต้องการ
ต่อเลยครับ ชนทิชา
เพราะส่วนใหญ่ชาวนาหลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จ จะไม่มี ที่เก็บฟางจะทำให้เกิด ชาวนาส่วนใหญ่จึงเลือกที่จะเผาฟางเพราะว่า ไม่มีพื้นที่ในการเก็บค่ะ
ส่วนใหญ่ชาวนาชอบเผาฟาง ก็เลย เป็นสาเหตุอยากให้พวกเราเนี่ยลดการเผาอยากให้มี เอาชาวนาเนี่ยให้ชาวนาเนี่ยมาเก็บฟางก้องฟางมากกว่าใช่ไหมครับ โอเคครับ
ใช่ค่ะ
ต่อไปครับกลุ่มไหนนะครับ
ครับ และจำหน่ายได้ด้วยครับ
อ๋อจำหน่ายได้ด้วยก้อนละ30 บาทเมื่อกี้ไงใครขายไม่รู้ <laughs> ต่อไปครับ กลุ่ม2กลุ่ม5กลุ่ม2ยังไม่มีคำถามเลยกลุ่ม2อยู่ไหนมีไหมเอ่ยกลุ่ม2สมาชิก รอ อันนี้เครื่องมือที่ใช้ถังขนาดประมาณนี้30 ลิตร รูปร่างไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วสมาชิกระหว่างรอคำถาม ที่เรา วางแผนไว้เนี่ยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วใกล้จะได้เป็น สำเร็จรูป
70ค่ะ
70% ระหว่างนั้นก็สามารถนัด
ถ้าสำหรับผม ผมคิด
ไม่ค่อยได้ยิน
อะไรโดน
ไม่ค่อยได้ยิน
พูดอีกครั้งหนึ่ง
<laughs> เราสามารถนัดครูไปถ่ายเป็นช่วงเป็นช่วงได้นะครับหมายความว่าไม่ใช่ว่ารอให้มันเสร็จครั้งเดียวแล้วไปถ่ายนะลูก นะ ก็สามารถนัดช่วงนี้พวกหนูทำอันนี้ช่วงนี้พวกหนูทำอย่างนี้คุณครูว่างมาถ่ายให้หน่อยอย่างเงี้ยนะครับ พอเราถ่ายเก็บเป็นขั้นเป็นตอนไว้นะครับแล้วเอามารวมแล้วครูจะมาตัดต่อรวมให้นะครับเป็นชุด ของการทำของพวกเราเป็นโครงงานพวกเราไว้ให้นะครับอย่างน้อยพวกเราพอเวลาพวกเราเก็บไว้มันก็ ตอนพวกเรากลับมาดูย้อนหลังพวกเราก็จะเห็นชิ้นงานของพวกเรานะครับนะ ว่ามันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้สิ่งที่พวกเราทำมาเป็นแบบนี้นะ เราผ่านช่วงนี้ไปแล้วนะครับพอเราหวนขึ้นมาอยากมาดูมันก็มีชิ้นงานเก็บไว้เป็นที่ระลึกให้พวกเราดูนะครับในรูปแบบออนไลน์อย่างเงี้ยนะครับ นะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับกว่ามันจะผ่านมาได้นะมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ เป็นแค่ช่วงชีวิตหนึ่งของเรานั่นแหละนะครับในการเรียนรู้ คำถามกลุ่ม2กลุ่ม5พร้อมหรือยังมีไหม แสดงว่าไม่มีนะครับ ไม่มีก็โอเคก็ถือว่ารายงานเลยครับสมาชิกจบแล้ว
กลุ่มของพวกเราก็ขอนำจบเสนอผลงานเพียงแค่นี้ ขอบคุณค่ะ
โอเคนะครับ